นี้ยังมีอะไร ให้ออกไปค้นให้พาคุณไปได้เจอ เก็บเรื่องราวที่ไม่เหมือนใคร เพียงแค่คุณเปิดใจ ลองไปกับ Ultimate yeah Whoa Let's go to the party yeah Whoa The Ultimate.
ทริปล่องเรือสำราญก็ได้มาจอดที่ประเทศสุดท้ายแล้วนะครับ นั่นก็คือประเทศสเปน ซึ่งจากสาธารณรัฐมอนตา เราใช้เวลาในการล่องเรือถึงประเทศสเปน เป็นเวลา 2 วัน 1 คืนกันเลยละครับ ซึ่งการล่องเรือนานๆ ไม่ได้น่าเบื่ออย่างแน่นอน เพราะบนเรือ MSC Preziosa มีกิจกรรมมากมายให้ทำซึ่งผมรับรองว่าที่เมืองบาร์เซโลนาประเทศสเปน มีอะไรที่น่าเที่ยว สมกับการรอคอยอย่างแน่นอนครับ
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
สวัสดีครับ
The First Ultimate ครับ
The First Ultimate
และตอนนี้นะครับเราอยู่ที่เมืองบาร์เซโลนาแคว้นคาตาลันประเทศสเปนครับผม
ใช่ครับ หลังจากที่เราล่องเรือสำราญ MSC Preziosa แวะมาทั้งอิตาลี มอลตา และก็สิ้นสุดที่ประเทศนี้ครับ สเปน
ใช่แล้วครับ ถ้าพูดถึงสเปนนะครับ อย่างแรกเลยที่ผมนึกถึงคือฟุตบอลครับผม
ใช่
อย่างที่สองคือสถาปัตยกรรมที่สวยงาม
ถูกต้อง และเรามายืนอยู่หน้าสนามฟุตบอลที่ใหญ่ที่สุดในยุโรป และวันนี้พี่นัดโซเลส เมซี่ เนย์มาร์
จริงเหรอครับ
อยู่ข้างในเรียบร้อยหมดแล้ว
อดใจรอไม่ไหวแล้วครับ ถ้าอย่างนั้นไปกันเลยไหมครับ
ใช่ครับ ไปเลยดีกว่าไป
ไปครับ
รายการ The First Ultimate เที่ยวสุดโลก จัดโปรแกรมท่องเที่ยวสุดพิเศษ ที่จะทำให้คุณเพลิดเพลินไปกับการล่องเรือสำราญ 10 วัน 7 คืน ในราคาสบายกระเป๋า พาคุณไปเที่ยวสุดโลก บนเรือสำราญ MSC Preziosa และสัมผัสประสบการณ์สุด Exclusive บนน่านน้ำทะเลเมดิเตอร์เรเนียน พร้อมกับการนำเที่ยว 4 ประเทศยุโรปใต้ พาคุณไปชมความงดงามเก่าแก่ของกรุงโรม และเกาะซิซิลี ประเทศอิตาลี ต่อด้วยสัมผัสสีสันของวัฒนธรรมยุโรปตอนใต้ อย่างประเทศมันตา และชมความทันสมัยของ City of Art and Science ที่เมืองวาเลนเซียประเทศสเปน อาหารเลิศรสที่เมืองมาร์เซย์ประเทศฝรั่งเศส ทั้งหมดนี้กับราคา 145,000 บาท แต่พิเศษสุดๆ เราจัดให้คุณเที่ยวแบบสบายๆ เพียง 95,500 บาท ย้ำอีกที 95,500 บาท สงวนสิทธิ์เฉพาะ 30 ท่านแรก เดินทางวันที่ 12 พฤศจิกายน ถึง 21 พฤศจิกายน 2559 นี้เท่านั้น เพียงคุณโทรมาหลังรายการจบจนถึงเวลา 22 นาฬิกา และวันจันทร์ถึงวันศุกร์ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา ได้ที่เบอร์ 095-252-8078 เพียงแค่คุณเปิดใจ ลองไปกับ First Ultimate
โอ้นิวเนี่ยเข้ามาข้างในแล้ว
ครับ และตอนนี้เราอยู่ในห้องที่เรียกว่าห้องประวัติศาสตร์ของสโมสรบาร์เซโลนาครับบัลลงดอร์ไว้สำหรับนักเตะที่เรียกได้ว่าเก่งที่สุดในปีนั้นๆจากการโหวตของนักเตะด้วยกันเองเมสซี่ได้ถึง4ปีซ้อนครับ
ใช่ โอ้นี่มาถึงสนามคัมนูแล้วนะครับเอลคัมนู เป็นไงบ้างนิว
สุดยอดพี่ อลังการบ้านหลังนี้สร้างโดย สถาปนิกชื่อดังที่ชื่อว่าเกาดี้ ชิ้นนี้เป็นผลงานชิ้นสุดท้ายของเขาเรียกได้ว่าสำคัญมากทุกคนงงใช่ไหมครับว่าอันนี้คืออะไรเสาหลักๆอันนี้พวกนี้เนี่ยคือเสาที่เหมือนเป็น สถาปัตยกรรมตกแต่งของเขา ซึ่งตอนที่สร้างเนี่ย1912 เป็นยังไงตอนนี้ก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่ตรงนี้คือห้องใต้หลังคาครับสมัยก่อนนะครับใช้เป็นห้องซักผ้าห้องเก็บของต้องบอกว่ายิ่งใหญ่โอ่โถงมากๆครับผม
ใช่แล้ววันนี้ต้องบอกเลยร้านที่เรามาทานเนี่ยนะครับเป็นชื่อร้านดังของที่นี่
ครับ คือ
ชื่อร้านมารีนาเบย์ พลาดไม่ได้จานนี้พี่ให้เต็มๆทานได้เลยครับนี่ผมชอบปลาหมึก
ข้าวผัดสเปน
ล้วนๆทั้งคำกินข้าวแบบนี้